อยากเข้าใจอริยสัจสี่ครับผม
อริยสัจสี่ เกิดอยู่ในจิตของเราตลอดเวลา นะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะ สมุทัยกับนิโรธเกิดกับดับ นะ คำว่าสมุทัยมีหลายชื่อ เหตุเกิด หรือนิทานสัมภวะเหตุเป็นแดนเกิดชาตกะปัปภวะเกิดหมดนะ การที่ปรากฏขึ้นการปรากฏขึ้นของขันธ์การปรากฏขึ้นแห่งความรู้นะ จิตไปรับรู้อะไรเนี่ยเกิดนี่เกิด นิโรธคือดับ ทุกอย่างเนี่ยมีคนไปถามพระเจ้าหมด สมุทัยคืออะไรนิโรธคืออะไรมีคนถามพระเจ้าว่า คำว่านิโรธนิโรธ นั้นหมายถึงอะไรพระเจ้าข้า ความดับความดับหมายถึงอะไร พระตถาคตบอกว่า คือความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ นั้นสมุทัย ก็คือการเกิดขึ้นแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธรรมชาติใดที่มีการเกิดและมีการดับ ธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์หรือทุกขสัจ ส่วนใหญ่เราชาวพุทธแม้แต่พระเอง ก็เข้าใจอริยสัจสี่ผิด คิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์เฉยๆ จนเข้าใจไปถึงต่างประเทศ ฝรั่งมังค่าเลยบอกว่าทำไมพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องความทุกข์ ไม่สอนเรื่องความสุข เข้าใจผิดเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสัจจะความจริงของโลก ว่าทุกอย่างมีการเกิดและการดับ ทุกข์ ทุกข์ในอริยสัจนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกทุกข์ แต่คือขันธ์ทั้งห้า คือธรรมชาติใดก็ตามที่มีการเกิดและมีการดับ ธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์ แก้ว ดับได้ไหมได้แตกได้แก้วก็เป็นทุกข์ อาตมาไปบรรยายอยู่ที่หนึ่งเขาส่งคำถามขึ้นมาแก้วมันเป็นทุกข์ยังไงครับ เพราะเขาคิดว่า ทุกข์คือความรู้สึกทุกข์ อย่างนี้ นี่คือความเข้าใจผิดของคน เนี่ยนะ ความไม่แยบคายการไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้พุทธวจนะเราจะไม่เห็นความแยบคายตรงนี้เลย พระศาสดาจะอธิบายตรงนี้อย่างละเอียด หนังสือก็เป็นทุกข์ อาคารก็เป็นทุกข์คนก็เป็นทุกข์ นะ สัตว์เดรัจฉานก็เป็นทุกข์ นามธรรมก็เป็นทุกข์ สุขก็เป็นทุกข์เพราะสุขเดินไปสู่ความดับไม่ใช่สุขคือความทุกข์นะ ทุกขังคือแตกสลายเข้าใจไหม ความทุกข์ก็เป็นทุกข์ มีอยู่พุทธวจนะบทหนึ่งพระตถาคตบอกพระสารีบุตรบอก เวทนาใดๆเวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์ เวทนามีสามอาการสุขทุกข์อุเบกขา สุขก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์ ทุกข์ก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์ อุเบกขาก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์ เห็นนะ นี่คือ ทุกข์หรือทุกขังหรือนิโรธ เข้าใจไหมดับแตกสลายแก้วแตก แก้วบินแก้วล้าวนี่อนิจจัง แก้วแตกคือนิโรธดับ นะ สุขย่อมเกิดขึ้นมาในสุขสมุทัยสุขหายไปสุขนิโรธ มีใครสุขแช่ทั้งวันไหมไม่มี สุขมาแล้วพอใจแล้วก็หายไปทุกข์ขึ้นมาแล้วก็หายไปคิดอดีตก็หายไปคิดอนาคตก็หายไปอย่างนี้ นะ ผู้ใดเข้าไปเห็น นะมรรคมีองค์8หรือเข้าไปเห็นนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากขันธ์ห้า นั่นเรียกว่ามรรควิธีเขากำลังเจริญมรรค การที่คนคนหนึ่งไปสังเกตเห็นขันธ์ห้ากำลังมีการเกิดและมีการดับ นั่นคือเขากำลังเจริญมรรคแล้ว มรรคข้อไหนข้อที่หนึ่งสัมมาทิฏฐิ เรากำลังเห็นขันธ์ห้าเกิดดับอยู่ชื่อว่าเรากำลังเจริญมรรค ในข้อสัมมาทิฏฐิเป็นองค์นำหน้า เมื่อเธอเจริญสัมมาทิฏฐิอยู่เนี่ย สัมมาวายามะก็เกิดขึ้น ความเพียรถูกแล้ว ที่มาเห็น ตรงนี้ที่มาทำตรงนี้ <coughs> ทำสัมมาทิฏฐิได้สัมมาวายามะ ได้สัมมาสติ เป็นสติที่ถูกต้องแล้วที่มาคอยเฝ้าดูตรงนี้ สัมมาสติข้อที่4ไงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นนะ สติถูก สมาธิถูกทำลงที่จิต ได้สัมมาสังกัปปะคิดถูกแล้วที่มาทำอย่างนี้ นะมรรคเกิดขึ้น5องค์พร้อมๆกัน นี่ การเชื่อมโยงของมรรคเป็นอย่างนี้พระตถาคตจะอธิบายตรงนี้ในสัมมา สมาธิอันมีบริขาร7นะ เพราะนั้นโยมจะไม่เห็นว่าสาวกคนไหนนี้อธิบายการเชื่อมโยงได้อย่างครอบคลุมอย่างพระศาสดา นะพระเจ้าอธิบายละเอียดมาก แต่ข้อมูลมันอยู่ในเล่มหนาขนาดนี้โยม หน้าที่โยมคือต้องสั่งสมสุตตะให้มาก แต่มันคือข้อมูลตรงข้อมูลจริง โยมอ่านไปวันละหน้าก็ได้ อาตมาไม่เคย อยากจะสงสัยว่ามันเล่มใหญ่ เพราะว่าหนังสือสาวกเล่มใหญ่ก็มี ไม่เห็นแปลกใช่ไหม ไม่เคยกังวลเรื่องความหนา นะแล้วไม่เคยกังวลเรื่องอ่านแล้วไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ก็ไม่รู้โยม ไม่รู้ก็เอาเท่าที่รู้โยมรู้แค่ไหนเอาแค่นั้น เพราะนี่คือภูมิปัญญาทั้งชีวิตของพระพุทธเจ้าโยมรู้หมดก็เป็นพระพุทธเจ้าซะเอง ใช่ไหมโยมไม่รู้บ้างอะถูกแล้ว ใช่ไหมเมื่อไม่รู้บ้างเนี่ยโยมค่อยๆอ่านไป นะ คำศาสดาเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์โยมจะสังเกตเห็นว่าคำสมบูรณ์นั้นเป็นยังไงมันมีคำตอบในนี้เสร็จ นะ โยมอ่านไปพระเจ้าบอกให้ปล่อยวาง ขันธ์ห้า นะ แล้วขันธ์ห้าคืออะไร โยมว่าอ่านไปอีก2 เดือน3 เดือนอาจจะเจออ๋อขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เอ๊ะแล้วสัญญาคืออะไร โยมก็อ่านไปอ่านไปอีกเดือนหนึ่งอาจจะเจอสัญญาคือความจำได้ไม่รู้รูปหมายถึงกริยาที่แตกสลายได้เพราะความร้อนหนาวเย็นหิวกระหาย มีหมด นะแต่ไม่มีใครมาเรียงลำดับความไม่รู้ของโยมให้โยมรู้ไปตามลำดับเพราะแต่ละคนรู้ไม่เท่ากัน ไม่รู้ไม่เท่ากัน ใช่ไหมเขาเรียงตามหมวดธรรมเวลาเขารวบรวมหนังสือเนี่ย ถ้าโยมเป็นคนรวบรวมคำสอนพระศาสดาซึ่งกระจัดกระจายอยู่ในภูมิความรู้ของแต่ละคนเนี่ย ถ้าโยมเป็นพระมหากัสสปะรวมพระอรหันต์ได้500เอ้าต่างคนต่างพูดมาสิจำอะไรที่พระเจ้าพูดได้บ้าง โยมจะรวมยังไงอะ รวมหมวดธรรมให้เป็นหมวดหมู่ยังไง ใช่ไหม รวมตามความง่ายยากของคนความรู้สึกคนนี้เหรอของคนนี้เหรอไม่ใช่ โยมก็ต้องรวมตามหลักเช่นท่านพุทธทาสก็รวมตามหลักอริยสัจสี่ พระศาสดาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องทุกข์ รวมมาไว้ หนึ่งเล่มทุกข์สมุทัยนิโรธ นี่ สามอริยสัจอยู่ในเล่มนี้ นะ ส่วนมรรควิธีมีจำนวนมากก็แยกไปอีกหนึ่งเล่ม นะมีมาก นะ แบ่งอย่างนี้ นะ เรื่องปฏิจจสุบาท รวมไปเลยอีกเล่มหนึ่งมีเยอะมาก อีกหนึ่งเล่ม นี่เรียงตามหมวดธรรม เพราะไม่รู้จะเรียงยังไงนะ อาตมาก็ ตรวจทานตรงนี้ใหม่ โดยใช้คอมพิวเตอร์ นะเพราะแต่ก่อนตอนสมัยท่านทำ22 ปีใช้เวลาทำไม่มีคอมพิวเตอร์ อาจจะตกหล่นพระสูตรอะไรบ้างคณะสงฆ์แล้วก็เคลียร์กันใหม่อีกทีหนึ่งเพื่อความถูกต้อง แล้วก็แยกแยะตามหมวดธรรมอย่างนี้ประมาณ เล่มย่อยๆแบบนี้ เพื่อลงลึกลงไปอีกแจกแจงตามหมวดธรรมเช่นอยากเป็นโสดาบันก็เอาตรงนี้ มรรควิธีที่ง่ายอย่างนี้ รวมพุทธวจนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมา สำหรับผู้ใหม่นะสองเล่มนี้ ฆราวาสชั้นเลิศนะแก้กรรมนะอันนี้ผู้ใหม่ นะ อันนี้ตามดูจิตสาธยายธรรม และจะทำไปเรื่อยๆโยมจะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องภพภูมิ ให้แผนผัง31ภพภูมิอะไรนี้อรรถกถาไม่ใช่พุทธวจนะ ให้พระเคลียร์แล้ว กำลังเดี๋ยวจะทำเป็นเล่มมาอย่างนี้นะให้โยมได้อ่านว่า พระศาสดาจริงๆตรัสเกี่ยวกับภพภูมิไว้แค่ไหนอย่างไรบ้างเยอะพอสมควร นะ กำลังรวบรวมนะแล้วจะทำเป็นผังให้ทราบ รวบรวมอะไรอีกอภิธรรม อภิธรรมพระพุทธเจ้าบอกยังไง เดี๋ยวจะทำมาให้เป็นเล่มนะ ที่พระองค์ตรัสเองมีแค่10กว่าพระสูตรอันนี้คณะสงฆ์พระไพบูลย์เป็นคนไปเจอ นะสแกนคำว่าอภิธรรมนี่หา อภิธรรมที่เรียนกันอยู่มันก็ไม่ใช่พุทธวจนะ แต่อภิธรรมจริงๆมันคืออะไรนั่งหากันอยู่ต้องนานเพิ่งเจอเมื่อต้นปีนะ พระศาสดาตรัสไว้เองเลย นะเวลาพระศาสดาตรัสเรื่องอภิธรรมพระองค์จะพูดอภิธรรมอภิวินัยคู่กันมาตลอดเลยทุกพระสูตรเลย นะจะมีพระสูตรเดียวใน10กว่าพระสูตรเนี่ยที่พูดอภิธรรมคำเดียวโดยไม่มีอภิวินัย ก่อนพูดอภิธรรมคำเดียวนี้ ได้พูดหมวดธรรมขึ้นมาอันหนึ่งคือสติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4อิทธิบาท4นะอินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8มันคืออะไร โพธิปักขิยธรรม37นะ เพราะฉะนั้นอภิธรรมในความหมายของพระศาสดาคือตัวโพธิปักขิยธรรม37 แค่นั้นเอง ครั้งแรกไปสแกนในภาษาไทยทั้งหมด ไม่เจอคำว่าโพธิปักขิยธรรม37ก็นึกว่า ตัวคำพูดว่าโพธิปักขิยธรรม37ไม่ใช่พุทธวจนะ นั้นเวลาสแกนต้อง เช็คกับบาลีทุกครั้ง ไปสแกนไล่ในบาลีอีกทีหนึ่งเจอจนได้ เจอคำว่าโพธิปักขิยธรรม37อยู่หนึ่งพระสูตรตัวพระสูตรนี้เอง นะ ก็เลยทราบว่าโพธิปักขิยธรรม37มีรายละเอียดอะไรบ้างและเป็นพุทธวจนะและมันคือตัวอภิธรรม เพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดสอนอภิธรรมต้องเปิดสอนโพธิปักขยธรรม37นะ ไม่ใช่อย่างที่เรียนกันอยู่ทุกวันนี้อันนี้คือแต่งขึ้นใหม่ เป็นคำที่สาวกปรุงแต่งขึ้น นะเพราะฉะนั้นถ้าเราสแกนพวกอะไร จิตเจตสิกอะไรอย่างนี้นะอย่างเจตสิกเนี่ยเขามี50ดวง80ดวงอะไร100ดวงอะไรอย่างนี้ สแกนหาในพุทธวจนะโยมจะไม่เจอ มีทั้งหมดในบาลีที่เป็นพุทธวจนะมี9คำหมดแล้ว นะ ไม่ต้องไปนั่งเรียนกันเป็นปีๆโยม
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะ ประโยชน์ในการติดตามนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัส นะว่า ประโยชน์ของการติดตามนะก็คือ เพื่อให้ ผู้เก่านะธรรมะที่พวกเราสั่งสมมานาน นะ ประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะ กถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อประโยชน์อันนี้ผู้เก่าไม่สมควรจะติดตามไม่มีความจำเป็นนะ แต่เพราะความจำเป็น จึงต้องติดตามพระศาสดาอย่างใกล้ชิดก็เพื่อ ได้ฟังกถาวัตถุ10อย่างนี้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่างนี้เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามนะเราติดตาม ฟังธรรมะพระศาสดาเพื่ออะไร นะ และพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ